ตัวนี้มี คะแนน สามสิบคะแนนนะคะ ทีนี้ตัวกานั้นจำเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะหลวงพ่อประหยัดหาว่าต้องถูกทุกข้อ <laughs> ต้องถูกทุกข้อนะคะ ถึงจะได้นะคะส่วนข้อเขียนนั้น นะคะเป็นตัวเสริมนะคะเป็นตัวเสริม นะคะ ต้องทำไปโยมก็จะอธิบายไปนะคะ การออกข้อมูลเพื่อสอบปลายภาคนะคะเป็นการวัดคุณสมบัติผู้เรียนในด้านความรู้ความเข้าใจและความสามารถอธิบายขยายความได้อย่างชัดเจน พร้อมการยกตัวอย่างประกอบเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นนะโดยอาจารย์จะแบ่งการทดสอบดังนี้แบบอัตนัยและปรนัยนะคะ ความหมายเพื่อทราบนะคะบางท่านก็ไม่รู้ว่าอัตนัยคืออะไรปรนัยคืออะไรนะคะ อัตนัยหมายถึงส่วน แปลว่าจิตวิสัยหรือการทดสอบโดย ให้ผู้ทดสอบสร้างคำตอบเองทั้งหมดจากความคิดของผู้ทดสอบเองคือมีแต่คำถามมาให้ผู้สอบเขียนตอบเองนะคะ ปรนัยหมายถึง วัตถุวิสัยหรือการกำหนดคำตอบมาให้ผู้ทดสอบได้เลือกตอบซึ่งบางครั้งอาจเป็นการทับศัพท์ว่า ข้อสอบช้อยหรือตัวเลือกโดยมีผู้สอบเลือกคำตอบที่ต้องการได้แล้วถึงกากบาทพูดง่ายๆก็คือปรนัยก็คือกาลงไป อัตนัยก็คือ อธิบายขยายความนะคะ เวลาเราทำนี้เราต้องดูอ่านคำถามซ้ำกันหลายๆครั้ง ถ้าบอกว่า คำขีดเส้นใต้ท่านจะต้องไปดูเฉพาะคำขีดเส้นใต้นะคะว่าเขาเน้นตัวไหน นะคะ อ่า สมมติว่ามรดกภูมิปัญญาเนี่ย มันจะปรากฏในเอกสารช้อยนะคะ จะปรากฏในเอกสารช้อยส่วนมากจะเป็นบทที่หนึ่งนะคะ จะเป็นบทที่หนึ่งว่าด้วยเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นและความหมายของมัน เนาะมันจะเรียงกันไปเรื่อยๆนะคะมันจะเรียงว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นหมายถึงอะไร วรรณกรรมพื้นบ้านหมายถึงอะไร วรรณกรรมพื้นบ้านและภาษาเนี่ยอันนี้ตัวนี้คำขีดเส้นใต้ตัวนี้ตัวนี้เน้นเฉพาะตัวนี้นะแล้วมันจะเป็นคำที่ล้อล้อกันท่านจะต้องไปอ่านเอกสารซ้ำอีกทีหนึ่ง แล้วมันจะเรียงตัวอักษรตัวไหนเรียงถูกต้องก่อนเป็นคำตอบที่ถูกนะคะแต่ถ้าเป็นตัวเรียงจากคำตอบข้อที่หนึ่งแต่มันจะเป็นคำที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองเป็นต้นไป จะมักไม่ใช่นะคะ จะมักไม่ใช่คำตอบนะคะ
หน้าเต็ม มันคลิกเลยคลิกอ้าว คือนี่คือมาตลอดเลย สอง เหนื่อยละ
ค่ะ แล้วทีนี้ถ้าเริ่มตั้งแต่
เปิดเปิดเปิดเมฆศาสนา
ข้อสิบเป็นต้นไปเนี่ยเขาจะบอกว่าอ่านตามเอกสาร